เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม typesoul เช่นเคยครับผม วันนี้ครับผมจะมาสอนทำ bankai ของตัวเผ่ายมทูตกัน คลิปนี้ละเอียดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก DC Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูกลดราคา 50% มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา V4 งบ 49 บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ 1 บาท มีรหัส All Star ไก่ 7 ดาว เทพเงาชาย 7 ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคฮะ อย่างแรกเลยนะ เหมือนเดิมครับ ตัว stage ของตัวเผ่ายมทูตจะเริ่มขึ้นหลังจากเราขึ้น rank Elite Grade แล้วเรียบร้อย นะครับ ตัว stage จะแบ่งออกไปด้วยกัน2 stage ขออนุญาตเปิดตัว Notepad นะครับ นี่เลยฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้ stage 1กับ stage 2คือจะเหมือนเผ่าอลันคาก่อนหน้านี้เลย คือเอาจริงๆฮะ ทุกเผ่าเนี่ยทำเหมือนกันนะครับ จะมี2 stage ตรงนี้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ stage แรกครับลง raid 15 รอบต้องชนะเท่านั้นนับเป็น 1 รอบนะครับ ทุกครั้งที่เราชนะ stage 2ครับ kill Hollow 80 ตัว kill บอส1ตัว kill Elite 15 คนนะครับ แต่ว่าผมมีปัญหากับ raid แรกนิดนึง คือคราวที่แล้วเนี่ยผมก็บอกไปชัดแล้วนะว่า น้องครับ นับแค่ raid ที่ชนะนะครับ 15 รอบปุ๊บเข้า stage 2 ทันที บางคนก็บอกว่าไม่เข้าใจบางละ บางคนก็บอกว่าพี่ผมอยากเช็คมันต้องเช็คยังไง อ่ะโอเคในเมื่อทุกๆคนไม่ชอบนับกันก็ไม่เป็นไรนะครับ มาถ้าอยากจะเช็คกันมากเดี๋ยวผมพาไปเช็คแล้วกันนะครับ มันมีที่เช็ค stage อยู่นะครับ แต่ stage 2เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเช็คได้ไหมแต่ถ้าจำไม่ผิดเช็คไม่ได้นะ เช็คได้แค่ stage แรกนะครับ ที่เช็คครับจะอยู่ที่โลกคาราคุระทาวนะ ตรงนี้จะอยู่ที่ขอเรียกฝั่งชนบทแล้วกันนะครับ มันจะอยู่ตรงกันข้ามกับฝั่งที่เราไป หาอุราฮาระแล้วกันนะครับอุราฮาระจะอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งชนบทสังเกตง่ายๆครับ นะพื้นมันจะเป็นสีเหมือนหญ้าตายแล้วนะครับจะเรียกว่าฝั่งชนบทนะตรงนี้มันจะดูกันดารกันดารนิดนึงพอคุณวิ่งมาถึงเนี่ยนะให้คุณตามผมมาเลยนะครับสังเกตตามมาเลยนะ ปึ๊บจริงๆไม่ไกลเลยนะครับอ่ะ พอมาถึงตรงเนี้ยมันจะมีโรงงาน นะครับโรงงานนี้เลยนะสังเกตง่ายๆว่ามาถูกไม่ถูกฝั่งตรงข้ามจะมี quest board ให้รับนะครับเห็นไหมมีคนมาเช็คเหมือนกัน ถ้ามาถูกเนี่ยนะขึ้นมาข้างบนฮะ แหมนึกว่าจะโดนเปิดนี่ขึ้นมาข้างบนนะครับจะมีคน นั่งยองๆอยู่เนี่ยไม่อะนั่ง ช่างมันเถอะจะนั่งท่าอะไรก็เรื่องมันกดคุยครับผมและเลือกข้อแรกอ๋อไม่ต้องเลือกโอเค <laughs> ลืมนะนี่เลยถ้าเกิดใครที่ stage ครบแล้ว15รอบจะขึ้น keyword แบบนี้เลยอ่ะดูแค่นี้พอโอเคไหมไม่อยากนับก็พามาเช็คแล้วนะถ้าถามมาอีกโดนนะครับอ่ะ จะเป็น keyword แบบนี้นะครับตามนี้เลยนะหลังจากคุณได้ keyword แบบนี้แล้วนะครับจะเข้าสู่ stage 2ทันทีคุณสามารถเริ่ม quest ฆ่า Hollow 80 ตัวฆ่าบอส1ตัวแล้วก็ฆ่า elite 15 ตัวได้เลย นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะฮะ โอเคครับต่อมานะครับเมื่อเราเสร็จทั้ง2 stage แล้วนะครับจะเข้าสู่ stage ที่3ทันทีอัตโนมัติให้เราครับทำการมาคุยกับอุราฮาระที่คาราคุระทาวน์นะครับวิธีไปหาอุราฮาระง่ายๆครับให้คุณเริ่มจากบ้านสีดำหลังนี้นะครับมันจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งชนบทนะคุณแค่วิ่งตรงข้ามมาก็จะเจอบ้านหลังนี้ครับ หลังจากนั้นให้ตามผมมาได้เลยนะครับ โอเคเมื่อถึงหน้าอุราฮาระแล้วเราสามารถคุยได้เลย นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมทำไปแล้วนะครับเป็น footage เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัว footage ให้ดูแล้วกันนะครับไป โอเคท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นตัว footage ที่ผมอัดไว้นะครับหลังจากเสร็จ2 stage ที่แล้วนะครับตรงนี้ผมกำลังเดินทางมาหาตัวอุราฮาระแต่ว่าตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะการทำ quest stage ที่3ของตัวยมทูตนะครับมันจะเป็นอะไรที่ต้องพึ่งดวงพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วในกรณีที่เกิด คุณทำไม่ผ่านนะครับคุณจะต้องหาคนหนึ่งคนในการกริบเพื่อลด cooldown นะครับ1รอบติด cooldown 10 นาทีถ้าเกิดคุณไม่กริบคนก็จะต้องรอ10 นาทีแต่จากในคลิปเนี่ยผมให้น้องเอาตัวไก่มานะครับทำการกริบเนาะเพื่อลด cooldown และสามารถทำ quest ต่อได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ตัวที่ใช้กริบนะครับจะเป็นตัวต่างเผ่าเนาะผมไม่แน่ใจเลยว่ามันใช้ตัวเผ่าเดียวกันได้ไหมนะครับผมจึงเลือกเป็นตัวต่างเผ่านะครับในกรณีนี้ ตัวเกรดนะครับผมแนะนำให้เป็นสักเกรด2ขึ้นไปก็น่าจะกริบได้แล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Elite Grade นะจ๊ะ หลังจากนั้นให้เราทำการคุยกับอุราฮาระนะครับเพื่อวาร์ปเข้าโลกเพื่อหาดาบที่แท้จริง นะครับการเล่นนั้นจะง่ายมากๆเพียงคุณเลือกดาบให้ถูกทั้งหมด3ครั้ง นะครับ ใน3ครั้งคุณจะผิดได้แค่2ครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วครับ การเล่นของมันง่ายๆครับเดาเล่มแรกให้ถูกก่อนเสมอๆนะครับเพราะเมื่อคุณเดาถูกแล้ว1ครั้งเนี่ยคุณจะผิดได้เต็มที่เลย2ครั้งเพราะว่า2ครั้งที่เหลือเนี่ย มันจะพาไปหาดาบที่ถูกถ้าสังเกตจากในคลิปนะมันจะเป็นเส้นฮะชี้มาแล้วคุณก็แค่เดาเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดถูกดาบจะเรืองแสงเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดผิดดาบจะเรืองแสงเป็นสีแดงนะครับแล้วจะมีตัวเส้นเนี่ยชี้ไปตัวดาบเล่มที่ถูกนะตรงเนี้ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณราวๆชั่วโมงกว่าๆนะครับในการสุ่มเจอดาบเล่มแรกให้ถูกนะขอแค่มันถูกเท่านั้นนะครับที่เหลือก็จะง่ายนิดเดียวเห็นไหม เนี่ยผมหาแค่เล่มสุดท้ายแล้วมันชี้มาตรงนี้ฮะเราก็แค่ต้องมาดูครับว่ามุมที่มันชี้มามีดาบอยู่กี่เล่มนะครับแต่ผมดันโชคดีมากๆมุมที่ชี้มาจะมีดาบเล่มนี้เกิดสุดมุมแค่เล่มเดียวมันก็เลยโบะฮะเรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากคุณผ่านตรงนี้แล้วคุณสามารถ กดนั่งสมาธิเพื่อเข้าไปสู้กับตัวดาบของคุณได้เลย นะครับแต่ตรงนี้ผมต้องบอกไว้นิดนึงนะไอตัว bankai ที่คุณจะสู้ด้วยผมบอกเลยว่ามันโหดมากๆยิ่งของผมเป็น bankai เลือด เปอร์เซ็นต์การผ่านนั้นน้อยมากๆแต่ผมก็พอจะจับ trick นะครับการผ่านได้พอสมควรก็เลยจะนำมาฝากกันก็แล้วกัน นะครับที่การฟาร์มของผมเนี่ยเอาจริงๆนะ ให้คุณเนี่ยเริ่มมาถอยหลังไปก่อนนะถอยหลังก่อนนะครับ เวลาจะสู้นะครับให้เราทำการถอยหลังนะเดี๋ยวพอมันพุ่งมาเนี่ยให้คุณ skill สวนหรือว่ากด R สวน นะครับนั่นคือการทำให้เราได้ combo แรกหรือว่าการทำ damage ช่วงแรก นะครับนั่นคือวิธีตีของผมนะหลังจากนั้นเราก็แค่ถอยแล้วก็รอ skill ถอยแล้วก็รอกด R พุ่งเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะเป็นวิธีการผ่านเนาะแต่ว่าผมเนี่ย ตีไม่ผ่านต้องบอกตามตรงว่าผมตีไม่ผ่านเพราะว่าต้องรีบลงคลิปด้วยอะไรด้วยถ้าเกิดจะรอตีให้ผ่านเนี่ยถามว่าจริงๆมันได้ไหมมันก็ได้แต่วันนี้ อาจจะไม่ได้คลิป bankai หรืออาจจะไม่ได้คลิปอื่นเพราะวันนี้ผมน่าจะลงอีก 2-3 คลิปเลยนะครับจึงรีบมาทำมาบอกก่อนละกัน นะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะหวังว่ามันจะคงไม่ยากเกินไปนะครับก็ต้องพึ่งดวงระดับหนึ่งแหละนะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGAกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย